สามสิบเอ็ด ธันวาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ อี พี ที่ สามร้อยสิบสอง สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ พบกันวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอฟ ซี ฮะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสิบสอง ป.ปลา มาขายเหรียญพบกันวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันพอดีเนาะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน <laughs> โอเคนะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของ ป.ปลา นั้นนำมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับนักสะสมว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญหรือว่าผู้ขายเหรียญให้กับช่องของ ป.ปลา ฮะ ป.ปลา ฝากขอบคุณผ่านตรงนี้ไปก่อนเนาะหลังจากขอบคุณเสร็จแล้ว ป.ปลา ก็จะเริ่มแบ่งปันเลย เอฟ ซี ฮะเพราะเรามีเหรียญหลายรายการกว่าจะจบได้ก็น่าจะนานไม่มั่นใจว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกำลังฉลองกันหรือเปล่าจะมีเวลาดูคลิป ป.ปลา มาขายเหรียญกันไหมก็อาจ ลองดูก่อนเนาะ ป.ปลา ก็ยังหวั่นๆเหมือนกันว่าเอ๊ะปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนี่ย เอฟ ซี ช่องของ ป.ปลา เนี่ยเขาจะอาสังสรรค์กันอยู่หรือเปล่าจะมีใครมาดูคลิปไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวรู้ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวรู้อ่ะเดี๋ยว ป.ปลา เริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลา หลายคนหลายท่านอยากจะสังสรรค์แล้วล่ะกลับไปหาครอบครัวที่บ้านเอาละ ป.ปลา เริ่มเลยนะฮะ ด้านบนสุด เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามบาท รู้จักกันเป็นอย่างดีฮะหนึ่งบาทเรือหงก็มีติดกันมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วระยะมากๆซะด้วยมาทีหนึ่ง <laughs> เหรียญละสามบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละสามบาทมาปืดหลังจากนั้นฮะมาเริ่มแถวใหม่ฮะชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นเองห้าวาระไม่ซ้ำสภาพผ่านการใช้งานที่จริงเขาเป็นเหรียญเก่าเก็บนั่นแหละ เอฟ ซี เก่าเก็บด้วยบอกบวกผ่านการใช้งานด้วยนั่นแหละอ่ะก็ขายกันไปก่อนฮะเนี่ยห้าวาระ ห้าวาระยี่สิบบาทเท่านั้นเองเนาะยี่สิบบาทฮะ ถ้าสภาพเขาคมกว่านี้ก็จะเป็นยี่สิบห้า สามสิบไล่กันไปด้วยแต่ว่าวันนี้ขอขอแค่ยี่สิบบาทห้าวาระไม่ซ้ำฮะหนึ่งบาทที่ลึกรู้สึกว่า ป.ปลา จะมีให้อยู่สอง สองชุดเท่านั้นเองนะโอเคเนาะสองชุดฮะหนึ่งบาทที่ระลึก ชุดละยี่สิบบาทห้าวาระไม่ซ้ำถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานราคาสูงกว่านี้เนอะ ป.ปลา แจ้งไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ขายระดับนี้ตลอดเนาะก็พยายามจะแจ้งเตือนกันบ่อยๆโอเคเนาะจบจากหนึ่งบาทที่ลึกมาดู เอฟ ซี ฮะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันรู้สึกจะเป็นอะไรเอ่ยปียี่สิบฮะแล้วรวงข้าวนะแล้วก็ห้าสิบสตางค์รวงข้าวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามอ่ะใครอยากได้ ใครอยากได้ฮะวันนี้ให้ไปเลยชุดละสิบ ชุดละสิบบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ฮะบางทีก็ไม่ได้กำไรไม่ได้ เอฟ ซี ฮะแต่ว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายไงหาง่ายนักสะสมเขาขอติดมาเนี่ยปอปามาวางขายเนี่ยนะปอปาก็ต้องการทุนคืนเนาะเพราะเหรียญเราเนี่ยนักสะสมเขาส่งเหรียญเด็ดมาเขาก็ขอติดมาอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเราก็ต้องให้ใช่ไหมอ่ะก็ปอปาก็มีหน้าที่จำจำเป็นต้องเอามาแบ่งปันเพื่อเอาทุนคืนเอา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 ทุนคืนนั่นแหละ เอฟ ซี อ่ะนะถ้าสภาพสวยกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้นะฮะวันนี้ปอปาให้ไปเพียงชุดละสิบบาทเท่านั้นเองสี่เหรียญ เอฟ ซี ฮะนะเขาเป็นเหรียญหาง่ายนะปอปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นประจำนะใครดูคลิปนี้อยู่นะฮะนะบางทีเราไม่รับด้วยใครส่งเหรียญเด็ดมาปอปาค่อยจะรับนึกออกไหมฮะ แบ่งรับแบ่งสู้ให้โอเคเนาะชุดละหนึ่งอ่าชุดละสิบบาทเท่านั้นเองมีกันอยู่ประมาณสามชุดนะสามชุดโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญที่อ่ะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะใช้คำว่าไม่ผ่านการใช้งานนะก็อาจจะบวกเก่าเก็บถ้าผ่านการใช้งานก็น่าจะน้อยจัดเลยแหละ เอฟ ซี ที่ที่ปะปาดูแล้วไม่ผ่านการใช้งานนะฮะนะเนี่ยโอเคเนาะแถวนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกฮะสองบาทที่ระลึกเรามีกันห้าวาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนาะก็ห้าวาระชุดละห้าสิบบาท นะ ตรงนี้สิบวาระไม่ซ้ำฮะ ชุด ชุดละหนึ่งร้อยบาทจะลืมราคาซะแล้วอ่ะห้าวาระชุดละห้าสิบบาท สิบวาระชุดละหนึ่งร้อยบาทสิบวาระเรามีกันอยู่สองชุด เอฟ ซี ฮะดูสภาพได้นะดูสภาพได้นะโอเคเนาะเก็บกันตรงนี้ไปก่อนฮะเก็บไปเก็บไปเดี๋ยวก็ครบครบชุดใหญ่ไปเองประมาณนั้นหากใครชอบอาสายที่จะเก็บเหรียญที่ลึกเป็นชุดเนาะอ่ะจบจาก สองบาทที่ระลึกลงมาดูฮะ เอฟ ซี ฮะนี่คือห้าบาทที่ระลึก อ่ะห้าบาทเริ่มขนาดใหญ่ขึ้นไปเลย เอฟ ซี ฮะก็เป็นสภาพเก่าเก็บบวกไม่ผ่านการใช้งานแต่สภาพยังสวยอยู่ก็ดูเอาด้วยนะเวลาปะปาบรรยายสรรพคุณของงาน เอฟ ซี ฮะนะอ่ะชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี จ๋าอ่ะหลังจากนั้นลันลงดูเรื่อยๆมา เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นชุดกาญจนาภิเษกฮะยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทมาถึงยี่สิบบาทที่เรียก เอฟ ซี ฮะให้ไปเลยชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบบาทเท่านั้นเองใครอยากได้ฮะสายกาญจนาภิเษกนะถือว่าราคาถูกแล้วแหละเพราะเราขาดอ่าหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ตรงนี้ใช่ไหมฮะปกติที่มีตรงนี้ราคาก็จะดั้มได้ไปไกลกว่านี้เลยแต่เมื่อปะปาหาไม่ได้ครับปะปาก็ให้อย่างนี้ไปก่อนราคาก็ไม่ได้สูงได้แพงเลยเลยร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง ยี่สิบบาทที่นี่เขาก็เป็นเหรียญที่ติดอยู่แล้วนึกออกไหมฮะแล้วก็จะมีสองบาทนี่ก็ติดอยู่แล้วโอเคเนาะฮะชุดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองกาญจนาภิเษก มาหลังจากนั้นสองแถวนี้ เอฟ ซี ฮะเอาสองแถวนี้ควบในหน้าจอเลยนะฮะเป็นเหรียญอ่าสิบบาทนิกเกิลที่ระลึก สภาพไม่ผ่านการใช้งานฮะมีทั้งเมาส์ขาวแล้วก็เมาส์เหลืองโอ้ เอฟ ซี ทุกวันนี้เมาส์แพงมากนะเมาส์ราคาแพงแล้วนะฮะนะก็ปายบอกให้อ่าเรามีกันอยู่สองชุดฮะสิบบาทนิกเกิลที่ระลึก ใครอยากได้ฮะ ทั้งสองชุดนี้ มีจำนวนวาระสิบวาระเท่ากันไม่ซ้ำสิบวาระไม่ซ้ำเท่ากัน เอฟ ซี ฮะเรามีกันอยู่สองชุดไม่ว่าจะเป็นเมาส์ขาวหรือว่าเมาส์เหลืองใครอยากได้ฮะชุดแต่ละชุดนั้นชุดละสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกมากเลยนะสิบวาระแล้วเนี่ย เอฟ ซี นะถูกเลยแหละ ใครอยากได้ฮะปกติต้องสี่สิบ สี่ร้อยนึกออกไหมฮะแต่ว่าอ่ะโอเคฮะ ส่งท้ายกันบ้างเนาะชุดละสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทเป็นสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน บวกเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะจะไม่บอกว่าบวกไม่บวกเก่าเก็บเลยก็จะเป็นการพูดผิดอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะก็บวกเก่าเก็บไปด้วยเก่าเก็บนี่ก็คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะสภาพเขายังสวยอยู่เห็นไหมฮะโอเคเนาะสิบวาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ฮะชุดละสามร้อยห้าสิบบาทหาไม่มีอีกแล้วโอเคนะฮะหลังจากนั้นชุดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็เหรียญละสามสิบห้าบาทตรงๆเหมือนด้านบนแหละแต่ตรงนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะใครที่อ่ะต้องการฮะชุดนี้อ่ะมีกันอยู่ห้าวาระเท่านั้นเองนะนี่คือยี่สิบบาทที่ลึกนิกเกิล เอฟ ซี ฮะด้านบนเป็นสิบบาทนิกเกิลนะตรงนี้จะเป็นยี่สิบบาทนิกเกิลแต่ตรงนี้เรามีกันกันเพียงห้าวาระเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะอ่ะดูนะฮะอ่ะชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตรงๆเลย เอฟ ซี ฮะนะก็โดนเหรียญละสามสิบห้าบาทนะห้า ห้าเหรียญห้าวาระก็ลองไปคูณดูนะฮะชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองโอเค เอฟ ซี ฮะลันมาอีกนิดนึงเอาแล้วเจอเหรียญของปาปาที่ไม่ได้ทำรายการ <laughs> อา เอฟ ซี ฮะนี่เหรียญทองแดงนะดูด้านหน้าซะเหรียญทองแดงสองเหรียญนี่เดี๋ยวปาปาพลิกให้ดูเริ่มละเริ่มละอ่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่เข้าใจเนี่ยวาระแบบเนี้ยปาปาวางเลยนะฮะอ่ะทั้งสองเหรียญเนี่ยทั้งสองวาระเนี่ยอ่ะ เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะปาปาไม่ได้ศึกษาเหรียญเหล่านี้มา เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ฮะเหรียญทองแดงแบบเนี้ยนะก็น่าเก็บสะสมอยู่นะปาปาบอกว่าน่าเก็บสะสมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวปาปาทำทำรายการถึงเมื่อไหร่ก่อนเนาะเอาใครอยากได้สองวาระนี้เนื้อทองแดง เอฟ ซี ฮะเหรียญละห้าสิบบาท นะหลังจากนั้นก็จะเป็นเนี่ยในรูปแบบคล้ายๆกาญจนาเนื้อทองแดง เอฟ ซี ฮะทองแดงสวยมากเลยอันนี้เป็นด้านหน้าด้านหลังนะวาระเดียวกันนะที่ลึกเดียวกันปะปาหงายทั้งด้านหน้าด้านหลังพอดีมีสองเหรียญใครอยากได้ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ที่จริงเหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยผลิตออกมาหลายหลายรูปแบบหลายวาระแต่ว่าปะปาว่าน่าเก็บสะสมนะฮะลองลองดูก่อน เอฟ ซี ฮะราคาไม่ไม่สูงนะอ่ะอย่างอย่างวาระเนี่ยนะเหมือนกาญจนาภิเษกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะหลังจากนั้นมาดู เอฟ ซี ฮะอ่ะเนี่ยด้านหลังคล้ายๆตาแผ่นดินด้านหน้าเป็นรัชกาลที่ห้าใช่ไหมเนี่ยเนื้อทองแดงอ่ะใช่ เอฟ ซี ฮะเนี่ยเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นักสะสมก็ขอติดมานะก็ขอติดมาเวลาปาปารับรายการหลักๆจากเขาเขาก็ขอเนาะเออเพื่อได้ช่วยค่าจัดส่งได้ค่าจัดส่งบ้างอะไรบ้างนะนั่นแหละเป็นเหตุให้ปาปาต้องนำเหรียญนอกรายการมาแบ่งปันกันด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี ฮะคนส่งเหรียญเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าเออเหรียญเขา ระดับราคาไม่สูงอะไรประมาณนี้เขาก็เขาก็ยอมรับนะอ่ะโอเคใครอยากได้จำราคาได้ไหมร้อยห้าสิบ สองเหรียญนี้เหรียญละหนึ่งร้อยสองเหรียญนี้เหรียญละห้าสิบบาทเนื้อทองแดง เอฟ ซี จ้าโอเคนะฮะหลังจากนั้นมาดูชุดละอืมสามสิบอันนี้ชุดรู้สึกว่าจะเป็นชุดละเจ็ดสิบห้าบาทนะเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบนี่แหละ เอฟ ซี นะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเรามีกันอยู่สองชุดห้าวาระไม่ซ้ำ เอฟ ซี ห้า สองชุดนะก็สามสิบ อ่าสามสิบหกสิบ เอฟ ซี ฮะเอาประมาณเจ็ดสิบห้าบาทปอปาคิดใกล้ราคาที่รับซื้อเข้ามาเลยเนี่ยนะ ใกล้ราคาที่รับซื้อเข้ามาเลยปัจจุบันวันนี้ราคาเหรียญนี้ไม่แรงเลย เอฟ ซี ฮะก็ใครเก็บตัวนี้ได้เก็บไปก่อนนะฮะสภาพถ้าหากว่าไม่ผ่านการใช้งานราคาไม่สูงจนเกินไปเหมือนอย่างเนี้ยนะปอปาขายนี่แทบเท่าต้นทุนแล้ว เอฟ ซี หรือว่าเท่าก็ไม่รู้เนี่ยแต่ปอปาเห็นมีแค่นี้อ้าวก็ส่งท้าย เอฟ ซี ในช่องของปอปาไปเลยนะใหม่อย่างเงี้ยที่จริงต้องยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้าบาทไปแล้วแหละ แต่เนี้ยปอปาให้เท่าต้นทุนไปเลยเอามันโอ้โทษทีฮะเขาไม่หลายวาระด้วยแหละเอามีห้าวาระไม่ซ้ำไม่ผ่านการใช้งานนะชุดละเจ็ดสิบห้าบาทโหแทบจะตรงกับต้นทุนเป๊ะเลยใครถือเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกแบบเนี้ยนะเข้าใจปอปานะฮะราคาเขาไม่ได้เกินหน้าเหรียญเลยหน้าเหรียญสิบบาทเนี่ยซื้อกันในประมาณเหรียญละสิบสอง สิบสาม สิบสี่บาทเท่านั้นเองนะตามการตลาดด้วยนะโอเคเนาะอย่าเข้าใจผิดนะว่าเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกนี่ที่ท่านถืออยู่จะราคาเป็นร้อยเป็นพันเป็นอะไรแบบไม่ใช่นะฮะถ้าอย่างนั้นปอปาไม่มาขายออกเหรียญละสิบห้าบาทสิบหกบาทยี่สิบบาทได้นะเก็บข้อมูลตรงปอปามาขายเหรียญไปพิจารณาเหรียญที่บ้านท่านด้วยแล้วท่านจะรู้ความจริงไม่ต้องโดนหลอกโอเคไหมฮะเนาะมาหลังจากนั้นมาดูตรงนี้ เอฟ ซี ฮะเอาเหรียญนี้เหรียญละสามสิบห้าบาทฮะเห็นขาแว่นรำไร หนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี ห้า สามสิบห้าบาทแต่สองเหรียญนี้อ่ะเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งาน อยู่ในระดับที่เราขายกันยี่สิบห้าบาทนั่นแหละนะ แต่ว่าเหรียญนี้ฮะเห็นขาแว่นลำไรนิดนึงปอปาขอสามสิบห้าบาทแล้วกันปอปาก็พยายามจะผลักดันเวลารับซื้อข้าว เอฟ ซี ฮะนะให้ราคาเขาค่อนข้างจะอยู่ที่กับสูงขึ้น โอเคไหมฮะก็ช่วยได้ประมาณปานนี้เนาะอาจจะช่วยได้นานแค่ไหนโอเคไหมฮะอ่ะสามสิบห้า ยี่สิบห้าบาทหลังจากนั้น เอฟ ซี จ๋ามาดูตรงนี้ฮะเหรียญละสิบห้าบาท นี่คือหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ นะโอเคไหมใครอยากได้เหรียญละสิบห้าบาทหนึ่งบาทหลังวัดหลังจากนั้นมาดูหนึ่งบาทหลังเหมือนกันฮะแต่หลังตราแผ่นดิน อ่ะสภาพก็สวยงามไม่ผ่านการใช้งานแต่ไม่ใช่ผิวทองผิวไฟใครอยากได้เหรียญละสี่สิบบาทถ้าผิวไฟเนี่ยปอปาขายเป็นร้อยเลยนะเกือบเป็นร้อยนั่นแหละนะแต่นี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผิวไฟเขาเป็นสีรุ้งโอเคไหมฮะเหรียญละสี่สิบบาทสวยงาม เอฟ ซี ฮะ อ่ะเนาะหลังจากนั้นเรารันมาดู เอฟ ซี จ๋าตรงนี้เป็นเหรียญห้าบาทตระกูลครุฑที่ปะปาเคยจัดและแบ่งปันกันไปเรื่อยๆครับแต่จะจัดชุดนี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เอฟ ซี ฮะต้องดองเหรียญไว้นึกออกไหมฮะต้องดองเหรียญไว้นี่คือเหรียญห้าบาทตระกูลครุฑห้าบาท เอฟ ซี ฮะมีกันอยู่สามชุด อ่ะเดี๋ยวปะปาทำราคาไปเลยดีกว่าเนาะชุดนี้ดีกว่าใครเพื่อนสองชุดนี้ปะปาตีราคาให้เท่ากันฮะสภาพเขาอ่ะดูสภาพเราไม่ต้องถอดใจ เอฟ ซี ฮะราคาก็ถอยหลังเหมือนกันนะเอาดูเอานี่ชุดแรกฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ดูเอาดูเอา เอฟ ซี ฮะนะดูกลางเหรียญดูขอบเหรียญให้เรียบร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทฮะน่าเก็บสะสม ถ้าพูดถึงคุณค่าทางจิตใจเนี่ยปอปาบอกเลยนะ <coughs> ถ้าท่านไม่ได้ไปซื้อ <coughs> ไม่ได้ซื้อไปจำหน่ายขายต่อเลยปอปาบอกเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่ถูกถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับคุณค่าทางจิตใจปอปาไม่รู้จะเอาแบบคำไหนมามามาพูดเลย เอฟ ซี ฮะอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทชุดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทชุดนี้ หลังจากนั้นชุดนี้ เอฟ ซี ฮะ สองร้อยห้าสิบบาท นะปะปาขยายสภาพผิวเหรียญไปแล้วคุณภาพของของของเหรียญเนาะอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ชุดเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบมีกันอยู่สองชุด เอฟ ซี ฮะช่วงนี้ปะปาเป็นหวัดเปลี่ยนอากาศที่จริงปะปาเป็นคนแพ้อากาศตั้งแต่เป็นเด็กแล้วล่ะแต่ปะปาพยายามจะไม่ตัดคลิปฮะนะก็อาจจะมีเสียงกระแอมกระไอกันบ้างเนาะอันนี้บอกตรงๆฮะจบจบเลยนะฮะนะปะปาแพ้อากาศแต่ปะปาไม่ค่อยจะแพ้เงินฮะเงินเข้ามาเท่าไหร่ปะปาไม่เคยแพ้เลยแพ้ได้ เอฟ ซี ฮะแพ้อากาศ <laughs> มาจบจากเหรียญครุฑ เอฟ ซี จ๋าตระกูลครุฑห้าบาทนะอ่ะเนาะไม่ต้องบรรยายแค่นี้ก็เข้าใจแล้วมั้งเนาะมาหลังจากนั้นมาดู เหรียญห้าบาท หัวเรือหงส์ เอฟ ซี ฮะสภาพผ่านการใช้งานน้อยนะผ่านการใช้งานน้อยใครอยากได้ฮะดูเอา เอฟ ซี ฮะปะปาตรวจดูที่เส้นผมหรือว่าเส้นพระเกศาเรียบร้อยแล้วแหละทั้ง สี่ห้า เหรียญนี้นะฮะ สภาพใช้ได้เลยแต่ปอปาไม่ไม่บอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะปอปาจะบอกว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อย เอฟ ซี ฮะเหรียญรุ่นนี้ถ้าเก่ามากๆแล้วนะฮะก็จะเห็นความเก่าของเขานะต่อให้ขัดมาฮะถ้าเป็นเหรียญเก่าจริงๆสภาพไม่ดีฮะเส้นผมหรือว่าเส้นพระเกศาอะไรประมาณนี้เขาก็จะหายไปขาวแว่นเอยอะไรเอยฮะนะทุกอย่างเขาก็จะหายไปแต่ตรงเนี้ยพอปาดูเส้นผมแล้วก็ถือว่ามีอยู่ทั้งห้าเหรียญเลยในด้านหลังเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นเรืออ่าเห็นหัวหงไหมฮะ เอฟ ซี นะหัวเรือหงนะฮะเขาจะมีเกล็ดแบบค่อนข้างชัดเจนอะนะฉะนั้นใครจะขัดจะล้างอะไรก็ดูออกง่าย เอฟ ซี ฮะนะเหรียญเหรียญที่ซุดแล้วเอามาขัดให้ออกสีแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่เหรียญขัดนะฮะให้ดูที่เกล็ดของหงฮะดูที่หัวหงอะไรประมาณนี้แหละป้าป้าเรียกไม่ค่อยเป็นนะแล้วก็มาดูด้านหน้าเนี่ยอ่ะเห็นเส้นผมไหมฮะอ่ะแทบจะเห็นเป็นเส้นๆเลยเส้นพระเกศาเนี่ยป้าป้าใช้ภาษาบ้านๆควบไปเลยนะฮะคนเรียนน้อย เอาโอเคใครอยากได้นะฮะ เอฟ ซี ฮะเหรียญละอ่ะปกติปะปาสภาพนี้ปะปาจะขายแปดสิบบาทนะเนี่ยสภาพนี้ปกติขายกันเกือบเป็นร้อยก็ได้นะเพราะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือผ่านการใช้งานน้อยเนี่ยปะปาไม่รู้ปะปาว่าในช่องปะปานี่หามายากไงนะแล้วปะปาคิดว่าหลายคนหลายท่านยังไม่มีนะอ่ะ อ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละแปดสิบบาทหรือยังไงก็ไปคุยกับแอดมินเอานะส่วนใหญ่ใครเคยเห็นปะปาขายไหมก็เป็นสภาพที่เก่าขาวซีดไปเลยแต่วันนี้ เอฟ ซี ฮะสักคนละเหรียญหรือคิดว่าแปดสิบบาทแล้วไม่แพงเหมาไปเลยฮะโอกาสอย่างนี้ไม่รู้จะฮะที่อื่นเขาอาจจะมีเยอะไหมแต่ปะปาไม่ค่อยจะมีนะนานๆครั้งปะปาจะได้มาตั้งแต่ทำรายการมาโอเคไหมฮะอ่ะ ใครอยากได้เหรียญละแปดสิบบาทเดี๋ยวปะปาทำรายการประกาศรับซื้อให้เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแล้วก็สภาพหย่อนลงมาเดี๋ยวปะปาทำราคาให้ใหม่นะโอเคเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปะปาประกาศรับซื้อใครที่ถือเหรียญนี้อยู่นะเหรียญละแปดสิบบาทปะปาขายออกก่อนนะรีบไปให้ เอฟ ซี ฮะเนาะรีบไปเลยมาหลังจากนั้น มาดูมาดูเหรียญสองบาท เอฟ ซี ฮะสองบาทที่ลึกงานปีต้นไม้อ่ะ <coughs> ดูให้ดีนะฮะ <coughs> แยกสภาพผิวเหรียญให้เป็นด้วย เอฟ ซี เหรียญนี้หกสิบบาท เหรียญนี้หกสิบบาทเมื่อก่อนปะปาขายเป็นร้อยนะสภาพน้ำทองจับเนี่ยนึกออกไหมฮะแต่ปัจจุบันนี้พอราคาลงแล้วก็เงียบกริบ แต่ปะปาบอกไว้ก่อนนะเหรียญที่เขาได้รับความนิยมอยู่เนี่ยนะ ถ้าเอาไปจำหน่ายขายต่อได้หรือเอาไปเก็บสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจได้เนี่ยถ้าหาได้แม่นๆหาได้บ่อยๆนะดี เอฟ ซี ทุกเหรียญแหละสังเกตว่าปะปามาขายเหรียญเนี่ยปะปาจะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะปะปารับซื้อเหรียญแบบนี้ใช่ไหมเขาส่งติดมาปะปาก็เอานะปะปาก็ซื้อแอดมินเขาก็รับไว้นะแต่ผลสุดท้ายเราก็มีเหรียญมาให้เห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะราคาอาจจะดูสูงนิดนึงอ่ะเหรียญนี้ แปดอ่ะหกสิบบาทใช่ไหมอ่ะหกสิบบาทหลังจากนั้นมาดูเสด็จฮะสองเหรียญนี้ สภาพเขาก็ขอบค่อนข้างจะทรุดเล็กน้อยเอาใครอยากได้ฮะสองเหรียญนี้เหรียญละห้าสิบบาท เหรียญละห้าสิบบาทหลังจากนั้นมาดูเหรียญละเจ็ดสิบบาทอันนี้อยู่สภาพปานกลางนะฮะถ้าสวยกว่านี้เป็นร้อยเลยแล้วก็ร้อยกว่าด้วยอ่ะเปรียบเทียบไปดูก่อนนะสองเหรียญนี้เหรียญละห้าสิบบาทมีกันอยู่สองเหรียญหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทสามรอบนะไม่ใช่เสด็จประปาพูดผิดไหม <laughs> ไม่ตัดคลิปนะฮะมาดูสภาพดีขึ้นมาฮะเหรียญหนึ่งบาทสามรอบ ใครอยากได้ฮะมีกันอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะเป็นเหรียญเก่าเก็บนะเป็นเหรียญเก่าเก็บหรือว่าจะบวกผ่านการใช้งานน้อยดีละอ่ะเหรียญละเจ็ดสิบบาทดูเอาเหรียญละเจ็ดสิบบาทดูเอานะถ้า ใครที่ยังหาไม่พอนะหาไม่พอแล้วก็เข้ามาเอาแล้วกันนะโอ้แต่ว่าราคานี้ปะปาว่าถือว่ามาตรฐานได้จริงต้องแรงกว่านี้ด้วยนะคือ เอฟ ซี ครับปะปาซื้อมาปะปา ยังไงอะปะปาก็ซื้อมาซื้อมาปะปาก็ขนขวายหามาเข้ามาด้วยนึกออกไหมฮะไม่ใช่ว่าปะปามาทำอะไรแบบขายครั้งเดียวครั้งหนึ่งอะไรมันคือต้องเข้าใจปะปานะปะปาใครกับอาจจะรู้ว่าปะปาขายเหรียญแพงไม่แพงแล้วต้นตำรับราคาเขามีอยู่ เอฟ ซี ฮะปะปาโดนกันบ่อยๆแต่ไม่เป็นไรก็ท้ายที่สุดก็มีมามีเข้ามาซื้อเหรียญในช่องของปะปาอยู่ดีแหละนะเป็นเรื่องตำหนิกันธรรมดาปะปาเข้าใจ เอฟ ซี ที่มาซื้อเหรียญเนาะอ่ะเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทแต่ว่าเสด็จเนี่ย เอฟ ซี ฮะเสด็จเนี่ยปะปาขอร้อยนึงนะหรือใครจะจ่ายร้อยยี่สิบบาทปะปาก็เอานะเนี่ยเหรียญเนี่ย สวยอ่ะดูผิวเดิมผิวเดิมยิ่งกว่าเหรียญนี้ด้วยซ้ำนะเนี่ย ผิวคมกว่าเลยแหละเอาเหรียญนี้ร้อยดึงฮะนี่คือเสด็จที่วัดพระนครนะโอเคไหมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยน่าจะขายสักร้อยยี่สิบเนาะ ไม่เป็นไรอ่ะหนึ่งร้อยบาทเหรียญนี้โอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นแปดสิบบาทฮะเหรียญขององค์พา น่าจะขายสักร้อย อืมไม่เป็นไรอ่ะขอแปดสิบบาทฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ลึกฮะขององค์พา เอฟ ซี ฮะนะอ่าสภาพผิวเขาก็ไม่ใช่แชมป์สักทีเดียวเหรียญนี้ แปดสิบบาทเนาะแต่หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูฮะการธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมอ่ะเนาะเรียกผิดก็อภัยปะปานะอ่ะเนี่ย เอฟ ซี ฮะอย่างนี้อย่างนี้สองเหรียญนี้นะเอาใครอยากได้ ใครอยากได้เรามีกันอยู่สองเหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยบาทการธนาคารแห่งประเทศไทยหลังจากนั้นมาดูลายสือ เอฟ ซี ฮะเนาะเอาใครอยากได้ใครอยากได้ก็เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะลายสือกับการธนาคารนี่คือสิบบาทนิกเกิลที่ระลึก โอเคเนาะมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญนี้อันนี้ก็ของสมเด็จย่าอันนี้จะเป็นชนิดราคาห้าบาทนะฮะนะราคาห้าบาท เอฟ ซี ฮะวาระนี้ใครอยากได้สภาพสวยเลยแหละนะสวยอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทดูเอานะ เอฟ ซี ฮะสวยนะให้ดูนะฮะให้ดูนะ อ่ะหนึ่งร้อย สี่สิบบาทโอเคไหมฮะสภาพนี้ราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นนานแล้วเราไม่ค่อยเจอกันนะนี่คือเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ค่อยได้มาทำรายการกันนะก็ จะจะหายาก เอฟ ซี ฮะก็จะหายากปะปาบอกเลยนะฮะอ่านี่คือเหรียญเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักวิจัยหรือว่าที่เรียกว่าสิบบาทเจ้าฟ้านักวิจัยโอเคไหม เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้สองร้อยยี่สิบบาทเหรียญละสองร้อยยี่สิบบาทสภาพผิวเดิมเขายังคงที่อยู่นะอาจจะมีร่องรอยบ้างด้วยการเคลื่อนย้ายนะร่องรอยการเคลื่อนย้ายนี่น่าอภัย เอฟ ซี ฮะน่าอภัยยิ่งกว่าเหรียญที่ผ่านการผ่านผ่านมือมาแล้วเป็นร่องรอยนะแยกแยะเป็นหรือเปล่า เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ผ่านมือบ่อยๆนะโดนอากาศบ่อยๆโดนมือบ่อยๆเนี่ยถ้ามีร่องรอยเขาก็จะเห็นว่าเป็นเหรียญซีดเหรียญเก่าแต่ว่าเหรียญที่มีน้ำเงาจับอยู่แบบเนี้ยถ้ามีร่องรอยบ้างเนี่ย จุดหลักๆเลยก็มาจากการเคลื่อนย้ายไปแยกแยะสภาพผิวเหรียญผ่านสนามกับไม่ผ่านให้เป็น เอฟ ซี อ่ะลองสังเกตดูนะฮะไม่ใช่มาจากตลับนะนะไม่ใช่มาจากตลับนะถ้าอย่างนี้มาจากตลับนะปอปาจับอย่างนี้มาใส่ตลับ เนี่ยจับเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกมาใส่ตลับก็จะเงาแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่เลย เอฟ ซี เหรียญผ่านการใช้งานกับไม่ผ่านสภาพผิวก็จะแตกต่างกันนะร่องรอยที่เกิดจากการใช้งานกับไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย เอฟ ซี ฮะแตกต่างกันโอเคเนาะเหรียญนี้สองร้อยยี่สิบบาทปะปาวางไว้เลยนะฮะอ่ะเจ้าฟ้านักวิจัย เอฟ ซี ฮะเอาวางด้านหลังให้ดูปื๊ดมาหลังจากนั้นรันลงดูแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายตรงนี้ เอฟ ซี ฮะตรงนี้ไล่มาเลยจะเป็นเหรียญอ่าหนึ่งสลึง ช้างสามเสียนสมัยรัชกาลที่หกก็มีกันหลายสภาพเริ่มตั้งแต่ปีหกสอง ปีหกส อง ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดปีหกแปด เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะอ่ะ ใครอยากได้ปีหกสอง สองเหรียญนี้นะปอปาดูสภาพให้แล้วมีกันอยู่สามเหรียญปีหกสองนะปอปาดูสภาพแล้วอ่ะตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสวยงาม เอฟ ซี ฮะเป็นเนื้อเงินที่สวยงามเลยแหละนะนะอ่ะแต่ตรงนี้เหรียญละสองร้อยบาท เอฟ ซี ดูนะฮะความคมชัดเขาจะมากกว่าเวลาปอปาซื้อมาปอปาก็ใช้เกมนี้แหละ เอฟ ซี ฮะดูความมาตรฐานของเหรียญด้วยปอปาก็เลยมีความจำเป็นต้องมาขายตามความมาตรฐานนะก็จะบอกว่าปีหกสองหาง่ายแล้วก็ขายราคาเท่ากันซื้อราคาเท่ากันไปหมดฮะ คนที่ถือเหรียญไว้เขาก็ไม่ได้ลุ้นไงนะแต่ที่จริงราคานะก็สูงกว่านี้อยู่แล้วถ้าต้นตำนาน เอฟ ซี ฮะนะปอปาไม่ได้มาตั้งแบบมั่วๆนึกออกไหมฮะอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองเหรียญนี้ปีหกสองฮะ หลังจากนั้นสองร้อยบาทโอเคไหมแล้วก็มาดูเหรียญละสองเหรียญนี้เป็นปีหกเจ็ดกับปีหก อ่ามีหกเจ็ดอยู่สองเหรียญนะหกเจ็ดสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญละ สองร้อย ห้าสิบบาท นะโอเคไหม หลังจากนั้นมาดูสวยขึ้นมา เอฟ ซี ฮะตรงเนี้ยถึงยังเอ่ยอ่ะถึงแล้วนะปอปาดูแล้วนะฮะสองเหรียญนี้สามร้อยบาทอ่ะไล่ให้ดูเลยเดี๋ยวจะลืมเนาะสองเหรียญนี้เป็นปีหกอ่ารู้สึกจะเป็นปีหกเจ็ดกับหกแปด เอฟ ซี ฮะนะก็สองเหรียญนี้สามร้อย สองเหรียญนี้สามร้อยห้าสิบปีหกเจ็ดหกแปดประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ไปคุยกับแอดมินเอานะแล้วสองร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทใครดูแล้วไม่เข้าใจนะฮะปอปาก็คิดว่า เอฟ ซี อาจจะงงอยู่เหมือนกันเนาะก็ยังไงเดี๋ยวปอปาทวนให้ใหม่แล้วกันนะใครใครที่ว่างงตรงนี้เหรียญสลึงช้างสามเสียนรัชกาลที่หกก็คุยกับแอดมินได้นะฮะพอปาจบรายการปอปาก็จะไปสั่งแอดมินไว้ครั้งหนึ่งให้แอดมินก็ทำรายการราคาเหรียญด้วยมาหลังจากนั้นมาดูฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หรือว่าจะให้เหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะสภาพนี้เมื่อก่อนเจอแน่สองร้อยยี่สิบบาทนะอ่ะโอเคฮะก็เป็นไปตามการตลาดกันบ้างเนาะอืมอ่ะใครอยากได้ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเมื่อก่อนยังไงก็ไม่ขาดสองร้อยนะ เอฟ ซี นะโอเคไหม อ่านี่คือเหรียญสิบบาทคุธนาคารไทยแห่งแรกสภาพผิวก็ดูเอาเฮ้ เอฟ ซี ก็ประมาณแบบนี้แหละนะนะไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านก็ผ่านน้อยมากมากเลยแหละดูสีผิวเขานะเหรียญขัดเนี่ยไม่เขาไม่เป็นแบบนี้ เอฟ ซี ไปลงน้ำยาขัดแล้วยังไงเขาก็ เขาเหลืองเหลืองแบบไม่เป็นธรรมชาติของที่โอ้ยกองกระสาบเขาผลิตมาล็อกนะฉะนั้นซื้อเหรียญอย่าเพิ่งไปติจะไปติราคาแพง เอฟ ซี ฮะดูดูสภาพเหรียญให้เป็นแล้วก็ดูความที่เขานิยมเล่นหาด้วยอะไรด้วยนะเอาไปบวกตรงเหรียญที่ได้รับความนิยมบวกจำนวนการผลิตหลายๆอย่างเข้ามาบวกฮะแล้วเราก็จะเป็นเป็นคนที่เล่นเหรียญแล้วอนาคตถ้าถ้าซื้อขายเหรียญ ก็จะเป็นคนมีกำไรปอปาไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะเอามาเอาไป เอฟ ซี ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นราคาขาลงนะโอเคเนาะแต่สภาพสวยแชมป์จริงๆปอปาก็ขายสองร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนั่นแหละนะโอเคไหมมาหลังจากนั้นมาดูปีสี่หกฮะปีสี่หก สภาพนี้ปอปาก็ให้ไปในราคาไม่แพงใครอยากได้ฮะไปกับนู่นแหละนะปอปาเคยทำการรับซื้อไว้ถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เลยไม่ผ่านการใช้งานขอบสวยเส้นผมชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละผิวเดิมแหละใครมีส่งมาเลยปอปาให้ห้าร้อยบาทนั่นสภาพสูงสุดแล้วนะฮะหย่อนลงมาอีกนิดนึงก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะไม่ต้องไปขัดมานะฮะเหรียญขัดมาแล้วปอปาเจอ เอฟ ซี ฮะเหรียญขัดมานะบอกไม่ผ่านการใช้งานแอดมินรับอ่ะมาถึงแล้วเขาเป็นปัญหาเลยนะบอกเหรียญขัดมาครับเจ้าของเขาก็มีปัญหาก็บอกเอองั้นก็ส่งคืนเข้าไปนะโอเคไหมฮะเอาเหรียญนี้ไม่ใช่สภาพขั้นเทพ เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกสภาพผ่านการใช้งานขอบก็เป็นตามดอย่างเห็นเห็น เอฟ ซี ฮะดูเอานะฮะอ่ะให้ดูด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้แหละอ่ะใครอยากได้ฮะถ้าสวยสุดปะปาก็ขายระดับห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยวันนี้สภาพนี้ฮะปะปาขายให้สี่ร้อยบาท อ่ะ เหรียญที่หายากอันดับที่สอง เหรียญที่มีความหายากถึงอันดับที่สองทำไมปะปาถึงขายราคาสี่ร้อยได้ เอฟ ซี ฮะก็ต้องดูสภาพผิวเหรียญด้วยฉะนั้นใครที่ซื้อเหรียญอันดับที่หนึ่งที่สองไว้ทุกชนิดราคานะฮะ ถ้าหากสภาพผิวของท่านไม่เซียนราคาก็ไม่เซียนอยู่แล้วเข้าใจเข้าใจตรงกันเนาะเชื่อปะปาดีอ่ะปีสี่หกเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะอ่ะดูสภาพให้ชัดเจนซะอ่ะทุกคนเคยเห็นปะปาขายเหรียญละห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบเอ้ยทำไมปะปาเขาขายสี่ร้อยยังไงเนี่ยงงสภาพผิวเหรียญไง เอฟ ซี นะผิวเหรียญสภาพนี้ราคาก็ต้องอยู่สภาพนี้เขาไม่ใช่ขี้เหร่ขี้ร้ายเลยสุดๆนะ เอฟ ซี นะฮะแต่ปะปาดูขอบเขาแล้วนึกออกไหมฮะ ดูภายในเหรียญเรียบร้อยหน้าหลังแล้วอ่ะให้ไปสี่ร้อยบาทเหรียญนี้โหรีบจับ เอฟ ซี นะใช้ได้เลยแหละเหรียญนี้เอาปะปาให้ไปเฉยๆนะโอเคไหมหลังจากนั้นเหรียญละสองร้อยบาทนะปิดท้ายรายการนี่คือเหรียญหนึ่งร้อยบาทนิกเกิลที่ระลึกอ่ะมีกันอยู่สองวาระเนี่ยด้านหลังฮะคนละวาระนะฮะนะอ่ะพลิกให้ดูด้านหน้าปื๊ดและพลิกให้ดูด้านหน้าเอาเขาคล้ายๆกันเห็นไหมเขาคล้ายๆกันนะแต่ว่าไม่ใช่ดูให้ดีนะฮะสองวาระนี้ปะปาปล่อยราคาเท่ากันเลยนะเหรียญละสองร้อยบาทเอากลับด้านหลังให้ดูนะใครอยากได้ฮะนะก็เก็บไปครบชุด เอฟ ซี ฮะหรือว่าใครไปจำหน่ายขายต่อฮะเหรียญในรายการที่ช่องของปะปาเนี่ยมาแบ่งปันถ้าใครไปจำหน่ายขายต่อได้ราคาเกินนี้ปะปาก็ดีใจด้วยนะแต่ปะปาพยายามจะตึงราคาไว้ให้เพราะว่าเวลาเป็นการหมุนเวียนที่เขาซื้อเราไปแล้วเวลาเรารับเวลาเราขายขายอยู่ในราคาระดับนี้ เอฟ ซี ฮะเวลาปะปารับซื้อเขาเขาก็จะมีกำลังขับส่งให้เราเขาได้กำไรด้วยนึกออกไหมฮะก็ประมาณแบ่งรับแบ่งสู้กันไปแต่ปะปาคิดว่าปาคงไม่ทำได้ตลอดหรอกนะเพราะว่าต้องดูการตลาดเหรียญด้วยแต่ราคานี้ไม่ใช่สูงเกินนะ เอฟ ซี นะไม่เชื่อลองเข้าไปถ้างั้นเขาคงไม่ทำ อ่าราคาประเมินทิ้งไว้นะ เอฟ ซี เขาประเมินโอ้รัชกาลที่เก้านะใครเข้าไปดูหนังสือบางเล่มนะเขาประเมินไว้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแต่เหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองระดับปี ไม่ได้รับความนิยมผลิตออกมา สามร้อย สี่ร้อย ล้านเหรียญเนี่ยเขายังประเมินไว้เหรียญหนึ่งบาทสมัยก่อนนะฮะเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กนะเขาประเมินไว้ถึงเหรียญละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ร้อยกว่าบาท โอ้ เอฟ ซี ราคาประเมินเขาประเมินไว้สูงอยู่แล้วนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ปะปาขายเหรียญเนี่ยไม่ได้ขายปะปาก็ไม่น่าจะแพงหรอกถ้าใครสนใจใส่ใจศึกษาทั่วไปแล้วมาบวกช่องของปะปาด้วยเนี่ยปะปาเชื่อเลยว่า จะค่อยๆรู้ไปเองว่าปะปาไม่ได้ขายเหรียญที่แพงจนเกินไปไม่ใช่ เอฟ ซี ฮะปะปาที่ปะปามาพูดว่าปาโดนบ่นนะว่าปะปาขายเหรียญแพงเนาะถ้าเรารับซื้อถูกขายขายออกถูกกันซะหมดเนี่ยแล้วเราจะเอาเหรียญที่ไหนมาขายต่อละ เอฟ ซี นึกออกไหมฮะฉะนั้นปะปาปะปาเนี่ยยังย้ำว่าปะปาซื้อขายเหรียญตามสภาพนะโอเคนะฮะปะปาซื้อขายเหรียญตามสภาพอาจจะไม่เหมือนใครเขานะโอเคเนาะอ่ะจบแล้วรายการฮะบ่นด้วย ขายเหรียญด้วยมาส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเนาะ เอฟ ซี ช่องของปะปาแล้วก็ประชาชนชาวไทยนะเดินทางให้ปลอดภัยฮะค่อยๆขับฮะรถลานะเมาแล้วอย่าขับฮะกลับไม่ได้ก็ให้เมียมารับดีมากเลย เอฟ ซี ฮะเมาที่ไหนจอดนอนที่นั่นนะพรุ่งนี้ก็จะมีเราฮะหากเมาแล้วขับพรุ่งนี้อาจไม่มีเราฉะนั้นก็อ่ะอย่าประมาท เอฟ ซี จ้านะกินตรงไหนก็นอนอยู่กินบ้านเพื่อนก็นอนอยู่บ้านเพื่อนฮะออกจากบ้านตัวเองไปกินบ้านพ่อบ้านแม่เมาแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องจับรถ เอฟ ซี นะไม่ต้องจับนะโอเคเนาะก็ด้วยความเป็นห่วงจาก ช่องของปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณหากปะปาไม่ลืม อี พี หน้าค่อยจะมาอวยพรวันปีใหม่กันคลิปนี้หากปะปาพูดพลาดผิดพูดแรงไป เอฟ ซี ฮะอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจปะปาก็ ฝากบอก เอฟ ซี ว่าทิ้งลงได้เลยฮะนะไม่ต้องถือสาปะปาเนาะโอเคฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ